ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษ ตัดหญ้า ไม้ กิ่งไม้ และใบไม้ในชมพูทวีปนี้ นำมารวมไว้ในที่เดียวกัน ครั้นนำมารวมไว้ในที่เดียวกันแล้ว กระทำให้เป็นหลาว ครั้นกระทำให้เป็นหลาวแล้ว ก็เสียบสัตว์ใหญ่ๆในมหาสมุทร ด้วยหลาวขนาดใหญ่ เสียบสัตว์ขนาดกลางๆในมหาสมุทร ด้วยหลาวขนาดกลาง เสียบสัตว์เล็กๆในมหาสมุทร ด้วยหลาวขนาดเล็ก ภิกขุทั้งหลาย สัตว์ใหญ่ๆในมหาสมุทร ยังไม่ทันจะหมด แต่หญ้า ไม้ กิ่งไม้ และใบไม้ในชมพูทวีปนี้ ก็หมดเสียแล้ว ภิกขุทั้งหลาย สัตว์ตัวเล็ก ในมหาสมุทร ขนาดที่เสียบด้วยหลาวได้โดยยากนั้น มีมากกว่านั้นมากนัก ข้อนี้เพราะเหตุใดเล่า ภิกขุทั้งหลาย เพราะมันมากโดยตัวมันเล็ก ข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย อบายก็กว้างใหญ่อย่างนั้นเหมือนกัน จากอบายที่กว้างใหญ่อย่างนั้น ก็มีทิฏฐิสัมปันนบุคคล คือบุคคลที่ถึงพร้อมด้วย ทิฏฐิ หลุดพ้นออกมาได้ เขารู้ตามเป็นจริงว่า นี้ความทุกข์ นี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคะกรรม อันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเรือเดินสมุทร ที่ผูกด้วยเครื่องผูกคือหวาย แช่อยู่ในน้ำตลอดหกเดือน เขายกขึ้นบกในฤดูหนาว เครื่องผูกต้องลมและแดดแล้ว อันฝนตกรดแล้ว ย่อมจะเสียไปผุไป โดยไม่ยากเลย ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อภิกขุเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด สังโยชน์ทั้งหลายย่อมสงบไปหมดไป โดยไม่ยากเลย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด องค์แปดอย่างไรเล่า สังโยชน์ทั้งหลาย จึงสงบไปหมดไปโดยไม่ยากเลย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ ย่อมเจริญสัมมาวาจา ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ ย่อมเจริญสัมมาสติย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างนี้แล สังโยชน์ทั้งหลายจึงสงบ หมดไป โดยไม่ยากเลย